เอาแล้วครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMeen นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับที่จะไปรับชมกันนะครับก็ขอขอบคุณ 300 Subscribe ด้วยนะครับที่ทุกคนเข้ามากด sub นะครับก็อยากให้ทุกคนกดกันเยอะๆนะครับติดตามกันเยอะๆครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเองด้วยนะครับผมและวันนี้ครับเราก็มาอยู่กับซีซั่นของนัทเทิร์นะครับที่มาคุม Real Madrid ครับส่วนอัปเดตตารางคะแนนตอนนี้นะครับเราก็อยู่อันดับที่1นะครับชนะ 17 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับมี 52 คะแนนครับตามมาด้วยบาร์เซโลนานะครับแล้วก็แอตเลติโกมาดริดครับแล้วแมตช์นี้เราจะเจอกับเซบีย่าอันดับที่ 4 ด้วยนะครับผมในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเดี๋ยวขอสรุปอีกสักรอบแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้ครับก็รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับก็มีโรม่าครับเจอกับเชลซีนะบาเยิร์นมิวนิกเจออาแจ็คครับ Real Madrid เจอสเปอร์ครับโอลิมปิกลียงครับเจอแอตเลติโกมาดริดนะครับแล้วก็ปาโต้ครับเจออินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็เบอร์กัมโมครับเจอปารีสครับแล้ววียาริวเจอวูฟนะครับเซบีย่าเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็แชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็ประมาณนี้ครับและสำหรับแมตช์นี้กับเซบีย่าที่เราจะออกไปเยือนทางด้านลามอนซานเชสปิชควรนะครับผมโอ้โหชื่อสนามอ่านยากเหลือเกินเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยกันครับผม let's go
Well, what a game we have in store for you today. The hype has been building all week and the fans are pouring into the stadium.
เอาละ ครับแล้วเกมนี้ก็เป็นเกม ลาลีก้าสเปนนะที่เราออกมาเยือนทางด้านของเซบีย่านะครับผม
The tension palpable. It's Sevilla. They take on Real Madrid, and it's coming up next on EA TV.
ก็ทีม อันดับ 4 นะสำหรับเซบีย่า ครับ เอาละครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนาม
Hello and welcome to the Estadio Ramon Sanchez Pizjuan, built in the late 1950s and named after the former president of Sevilla.
ของเซบีย่านะลามอน ซานเชสปิสควรนะครับอ่านถูก หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับ
I'm your match commentator, Derek Ray, and my partner, ready to bring you all the analysis and technical talk, is Stuart Robson.
วันนี้จู ดเบลลิงแฮมครับ นำทีม มาครับ ของลูกทีมของนัทเทอ ร์นะ เป็นจูด เหมือนเดิมครับสำหรับ กัปตันทีมนะ
I'm looking forward to bringing you action.
ครับ
And the contest begins.
เอาละครับเกมการแข่งขันครึ่งเวลาแรกเริ่มขึ้นครับบอลอยู่ที่เซบีย่าจะบุกจากซ้ายไปขวา ติดอยู่ได้มาที่มาดูเอเก้เสียบอลเดลิกยังดักไว้ได้แล้วนี่ครับเมนดี้ให้มาที่มาดูเอเก้ต่อขึ้นมาให้กับทางด้านของ
Lovely incisive pass.
คามาวินกายกไปให้กับวอลวิด เด
Can he put it away? Oh, tremendous goal!
ดูว่าสวนกลับมา จังหวะแรกครับ
Wonderful to have that in your repertoire.
แล้วดูคามาวินกายกไปแม่น จัดๆครับแล้ววอลวิดเดลูกนี้
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition.
ก็ ไม่จับ ครับ
They're so quick to get out from the back.
โอ้ตัว นี้
And what about the finish?
ความหวังของ ทีมจริงๆครับสำหรับ
With such control and technique. That could have gone anywhere, but not with his...
playmaker ตัวนี้ครับวอลวิดเดครับ เอาแล้วติดที่เบอร์ลิงแฮมลูกนี้
Taking it away. Well, they're on the scent of something positive.
โอ้โหแล้ว ตบมาที่เบอร์ลิงแฮม แล้วยังไงต่อให้มาที่เบอร์ลิงแฮมเบอร์ลิงแฮมต่อมาที่ปั๊บ
And Bellingham. Can he take the chance?
ป้าโอ้โหติดบอล ครับลูกนี้
Oh, great block.
โอ้โหแล้ว
Here's Jordan.
ให้มาช่อง นี้สวยเลยครับลาฟาเมอ
Oh, in with a chance. Oh,
ร์โอ้โหแต่ยิงเบา
dear.
ครับเข้ามือของ
The goal was at his mercy.
จิบกุ ตัวนะครับ
Tame effort.
บอลอยู่ที่ ลาฟาเมอร์ แล้ว ตบมาลูกนี้โอ้โหกุตัวยังรับไว้ได้
Can't miss, surely. Well, he wasn't ruthless enough in front.
ครับ
And Real Madrid with a narrow lead.
มาดูเก้
Stuart, what have you made of what you've seen from them in this half?
ครึ่งแล้ว ตบมาที่เมนดี้ เมนดี้ยังไง
Oh, Derek, can he finish it here?
เมนดี้บอลเวเด้
Oh, he found the net,
โอ้โหดูฮะ
and that ain't they wanted,
เมนดี้นี่รอจังหวะจนบอลเวเด้มีช่องฮะแล้วตบให้
and just what they deserve.
มาบอล
Well, here's the goal again, and it's a really nice ball to put it through.
เวเด้ช่องนี้ ก็ กดด้วยเท้า ซ้ายเข้า
The vision to set up the chance is outstanding, and when he gets onto it, he decides to go for power.
ประตูไปครับ 2-0 ไป แล้วครับสำหรับ Real Madrid ครับ
It's a
แล้วมาที่ โอ้โหแล้วมือหลุดมาลูกนี้โอ้ที่วงตัวเซฟไว้ได้ครับ
It's got to be. Tremendous reflexes. Thibaut Courtois. Trying to pick out a teammate.
แล้วยกมาติดอยู่ที่ปั๊ปป้า คามาวินกาหลอกโอ้ โหแล้วเสียบอล
Having won the ball back, they might be able to profit.
ไป แล้วสโตนดักไว้ได้สวยโอ้โหกุโตแล้วจะเกมสวนของมาดูเอเก ให้ต่อมาที่ปั๊ป ป้า
Well, there's been a lot of speculation as regards the...
ออกมาที่โร ดิโก
Can he finish it here, Derek?
กดขวาลูกนี้โอ้โห
The goals keep coming.
โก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 
No stopping them today.
โอ้โหดูครับ
And just look how quickly they break forward once they win the ball back.
counter attack ลูกนี้ขึ้น มาโรดิโก้
And there's certainly no doubt about the finish.
กดขวาโอ้โหยิง
He really hits it with power and accuracy.
หนีไปทางเสาสองครับ
Nothing to keep it.
บอลเวเดออกมาที่กุสโต ยกให้กะโรดิโก้ลูก
Well, he could run onto it here.
นี้โรดิโก้โอ้โหมันออฟไซด์
Well, offside, I rather think he was caught in two minds.
ครับ โอ้อย่างสวย ครับลูกนี้แล้วก็มี
Well, he just needed to go elsewhere with his pass.
เปลี่ยนตัวครับ
He showed a complete lack of awareness there.
ทั้งสองฝั่งเลย ครับตอนนี้ ถอดวอลเวเดออกไปพักแล้วครับสำหรับนัทเทอร์ครับเพราะมีเกมสำคัญกับบาร์เซโลนาครับแมตช์หน้าครับ ต่อไปที่
Tchouaméni.
ชัวมินี่ยกมาดูเอเก้โคต่อมาบาฮิมต่อมาที่
Madueke. Might be a chance here.
อิมโมบิเล่โอ้โห
Can't beat the keeper, unfortunately for him.
ออกเฉย เดี๋ยวยกมาก็ยังติดที่คามาวินก้าโอ้
And the referee says that will do it.
เป็นชัวมิ นี่ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
It's the end of the game, and it's a victory for Real Madrid.
แมตช์นี้ ลูกทีม ของนัทเทอร์ ทำได้ครับเก็บ clean sheet ครับหลังจากเสีย
Their fans are going to be happy with this.
ประตูมา
Well, Derek, what a good performance that was. They did most things right, and their attacking play.
แทบทุกแมตช์เลยนะเอาจริงอะ เอาละครับแล้วในส่วนของแมตช์ต่อไปครับที่จะเจอกับกรานาดานะครับผมกรานาดานี่อันดับที่19เลยนะผมคิดว่าการซิมแมตช์นี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับสำหรับการออกไปเยือนกรานาดานะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผม let's go เอาละครับก็เอาชนะกรานาดามาได้4-2นะครับก็กรานาดาขึ้นนำก่อนนะครับจากเปโตวิชครับแล้วก็ได้ประตูตีเสมอจากเวเนซิอุสครับแล้วขึ้นนำจากโรดิโก้นะครับเอ้าแล้วโรดิเกอร์มาโดนใบแดงนาทีที่62ครับแล้วก็แจ็คสันครับมายิงประตูที่3แล้วก็เป็นโบดิเกอร์นะครับนาทีที่77ไล่มาเป็น2-3ครับแล้วเป็นโรดิโก้ครับปิดท้ายกับ Real Madrid ออกไปเอาชนะทางด้านของกรานาดาได้4-2นะครับผม และทางด้านของเกมการแข่งขันนัดต่อไปครับเป็นโคปาเดเอสปานานะครับรอบ32นะเอาละครับแล้วเกมโคปาเดเอสปานานะครับของสเปนนะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมกับบาร์เซโลนาครับผม let's go
It is a Spanish football rivalry that quite simply speaks for itself.
เอาละครับเกมเอลกา ซิโก้ ครับ เป็นฟุตบอลถ้วยครับ
The two most successful teams in Spain with such passionate fans.
ก็ ถาม ว่าเอลกาซิโก้แรกนี่คือเราออกไปแพ้ กับบาร์ซ่า 2-1 นะ
Stay with us, we'll bring you all the action live from the Bernabeu as Real Madrid face Barcelona.
ครับถ้าใครยังจำได้นะ แบบนี้แหละ เราจะมาแก้แค้นบาร์เซโลนาได้หรือเปล่าครับ เอาละครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซานติอาโกเบอร์นา บิวของเรอัลมาดริดครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของ
They are the two foremost teams in Spanish football, Real Madrid and Barcelona, and they're getting ready to face each other here at the Bernabeu.
FC บาร์เซโล นาในถ้วย โค ปาเอสปานานะครับผมวันนี้จู๊ด
My name's Derek Ray, and joining me for commentary is Stuart Robson.
เบลลิงแฮมก็ยังนำ ทีมอีกเช่นเคยครับ ถ้าย้อนไปก็ คือเอลกลาซิโก้
Stuart, can't wait for this one.
แรกเราแพ้ เขานะ
No, nor can I, Derek.
ที่
They don't come any bigger than this, do they?
แมตช์ในลีกนะ ครับผม 2-1 นะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็
The two giants of Spanish football. The atmosphere is incredible inside this stadium.
ย้อนกลับไปดู EP ที่เท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจ เหมือนกันครับ
Let's hope we see it. We know he's got great pace, whether he's running with the ball or running in behind defenders.
ก็ สำหรับแมตช์นี้นะเทิร์ด ก็จัด ชุดใหญ่
And that's what makes him such a threat on the counter-attack.
ที่ชุด ที่ดีที่สุดของนัทเทิ ร์ดครับที่
And I'm sure that's going to be the tactic today from his team.
เล่นทั้ง ในลีกแล้วก็ บอลถ้วย ในหลายๆถ้วยนะครับ เอาละ ครับทางด้าน
Players for Real Madrid.
11 ตัวจริงของเรอัลมาดริดครับจิโบ
Thibaut Courtois is in goal.
กุตัวครับแล้วก็ กุสโตส
John Stones starts with Matthijs de Ligt in central defence.
โตนเดลิก แล้วก็เตโอเฮอร์นันเดสนะครับ
And they line up with just the one striker looking to do a bit of damage.
แบ็ก โฟครับ แล้วก็กลาง 3 ตัวเป็น ชัวมินี่ครับเบอร์ลิงแฮมครับวาเวเดหน้า 3 ตัวเวนิซิอุสแจ็กสันแล้วก็โรดิโก้ครับทาง ด้านของบาร์เซโลนาครับเป็นเทอร์เตเกนครับวอลเกอร์เอน
We think for Barcelona. Marc-Andre ter Stegen starts in goal.
ดิก้าครับคุนเด้ ครับ
Andrew Robertson starts with Kyle Walker as fullbacks.
โรเบอร์ สันแล้วก็ เคซิเย่นะครับฟา บินโยนี่ก็ยิงเราในแมตช์
Frenkie de Jong plays with Franck Yannick Kessié in the centre of midfield.
แรกนะฟาบินโยเดยองครับ 3 ตัวหน้า ฟาติละ
And leading the line today,
เลวานดอฟกี้แล้วก็ลาฟินยานะครับผม
Robert Lewandowski.
เกมการแข่งขันเอลกาซิโก้เริ่มขึ้นครับมาดูกัน
A potentially absorbing contest as Real Madrid get things going.
ครับว่า 90 นาทีนี้ใครจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ โรเบอร์สันดวลกับกุสโตเอาแล้วเดยองตบมาที่เลวานดอฟกี้
Lewandowski.
สวยเลยครับลูกนี้ลาฟินยาลูกนี้หูยฟา
Can they forge ahead? No!
บินโย
Chance missed.
ยิงไม่ถนัด
And a big chance at that, Derek.
เท่าไหร่ครับลูกนี้
He's
เวนิซิอุสต่อมาที่บอวิเด
Vinicius Junior. Here's Valverde.
เห็นแจ็คสันลูกนี้แจ็
Oh, that's a pass of high quality.
คสันหลุดขึ้นมาแล้วยิงเลยโอ้โห
There it is! And just the idea.
โอ้โหเด็กหนุ่มคนนี้ครับแจ็คสันครับ
Again, to pick out this pass shows wonderful vision.
แล้วดูครับ ขึ้นมาตั้งแต่เวนิซิอุ สจูเนียร์ครับ ให้มาบอวิเดต่อมาแจ็คสันดู
It's inch perfect. While the movement in the box is equal to it.
หูดูมันยิง
It's such good timing.
ดูมันยิง ครับกดแบบเต็มข้อลูกบอลนี่ฮุบครับ
What a goal.
แล้วเทอร์เตเกนก็โอ้หมดสิทธิ์ครับลูกนี้
And Barca moving the ball with purpose.
ฟาติให้มาเดยอง ฟาติยิง
And he takes it on.
โอ้โห
And that wasn't a million miles away.
มิ่งเฉียวเสา ครับลูกนี้
Almost the Junior.
เวนิซุส เห็นแจ็คสันลูกนี้โอ้โหแจ็คสัน
Can he take advantage?
ยกมาวาเวเด้โอ้โหไม่ถึงลูกนี้
And that's an excellent piece of defending to thwart him.
อาซุฟาติยกมา ติดเตโอ
The quality of pass needs to be a bit better.
แล้วไม่ต้องหายใจหายคอครับ โตกลับมาที่เวนิซุส โอ้โหโดนเสียบล่วงไหมครับลูกนี้ยังไงแล้วโดนสวนขึ้นมาเสียบอลแล้วให้ที่ฟาติ อาซูฟาติ แทง
Oh, he's really opened them up here.
มาลูกนี้ลาฟินยาหลุดขึ้นมาตบมาโอ้โหเรียบร้อย
Lewandowski! Just what you would expect from one of the best finishers in the world.
โดนตามตีเสมอจนได้ครับสำหรับ Real Madrid ครับ
Is again, the through ball is absolutely inch perfect, and Lewandowski wasn't going to miss that.
โอ้โหลูกนี้นี่เสียบอลตั้งแต่เวนิ ซิอุสครับ โดนเสียบล่วง กรรมการไม่ให้ฟาวล์แล้วโดนสวน ขึ้นมา
He knows exactly where to be when the ball is played in the box.
เป็นเลวานดอฟ กี้ครับจบ สกอร์ ลูกนี้จอขนาดนี้ก็ทีโบกตัวก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ
He's such a great player.
The teammates.
เวนิซิอุส หลอกวอลเกอร์หนีวอลเกอร์ขึ้นมาได้เวนิซิอุส
Running inside, where's he going to go?
หนีขึ้นมาแล้วยิงแล้วยิงอีกที
Vigorous defending. And a goal!
Here's the replay.
ดูครับโอ้วอล
He's got such quick feet, hasn't he?
เกอร์เข้าพวนแล้วหลุดเข้า มาแล้วยิงติดบล็อก
Just look how he goes past his marker to get his shot away.
หนึ่งจังหวะแล้วบอลยังมาเข้า
That's a really good goal.
ทางของเจ้าตัวครับ แล้วก็ สัญชาตญาณลูกนี้กลับมายิงเป็นประตูไปครับ2-1ครับจากเวนิซิอุส
Can they take advantage of the situation?
ลาฟินยาโอ้โหลาฟินยาไวกว่าเฮอร์นันเดสแต่ว่าดิลิก เข้ามาปั๊มลูกนี้สวย
Well, he read that brilliantly at the back.
ครับ ชวามินี่
This transfer story has been covered extensively, and now the deal has been done.
ให้มาที่วาเวเด วาเวเด แทงมาให้กับแจ็คสันลูกนี้แจ็คสันหลุดขึ้นมาแจ็คสันยังไง
Marco Verratti has...
โอ้
And
ดูวาเวเดแทง
Just look how quickly they break forward once they win the ball back.
มาแล้วดูครับ แจ็คสันใช้ความแข็งแกร่ง
And there's certainly no doubt about the finish.
หนีมาแล้วกด ซ้ายลูกนี้โอ้เทอ
He really hits it with power and accuracy.
ร์ตีเกนหมดปัญญารับครับเพราะว่า
Nothing the keeper can do about that.
มันจ่อจริงๆครับลูกนี้ โอ้โห
Well, Real Madrid have certainly dominated the ball, as you can see, and they've made good use of it.
ชัวมินี่ แล้วให้มาที่ เวนิซิอุส หลอกหนึ่งทีแล้ว โอ้โหแล้วดู
They really have played some good attacking football, and they look like scoring more.
ฮะ เฮอร์นันเดสหลุดขึ้นมาเฮอร์ นันเดสหลุดขึ้นมาเฮอร์นันเดสหลุดขึ้นมา โอ้โหทำประตูในเอลกาซิโกได้ครับสำหรับ เตโอเฮอร์นันเดสครับโอ้ โหเหมือนบาซา
Replay shows us Vinicius Junior's pass is perfect, and it makes the striker's job so easy.
นี่ลวนครับแล้ว ก็ดูฮะเตโอ แล้ว ตัด หลังเอนดิก้ามาลูกนี้
All he has to do is make the right connection.
โอ้โห
It's a lovely goal.
นี่ลูกนี้ได้แจ็คสันครับวิ่งทำทางแล้วดึงตัวประกบไปให้ทางเตโอเฮอร์นันเดสครับ ออกไปที่อาซูฟาติ ฟาติพาขึ้นมา
Well, very effective play in possession.
มีกุสโตโอ้โหยกมา ลูกนี้ก็สบายครับ
And he read it well. In just
โรดิโก้หนีขึ้นมาโรดิโก้ให้มา
20 minutes remaining.
ที่ โอ้โหดูแจ็คสันครับดูแจ็คสัน หลอกดูแจ็คสันแฮตทริกหรือเปล่าแจ็คสันโอ้โหแฮตทริกในเอลกาซิโก้ครับ
Oh, super piece of play.
Because the transition when the ball changes hands is so quick, and when he gets onto it,
ดูฮะหลอกโอ้ โหหลอกเอนดิก้าหลัง เสียเลยครับแล้ว กดขวาลูก นี้เรียบร้อย
he holds off the challenge, keeps his balance, and makes good contact with the ball.
ครับ แฮตทริกแรก กับสีเสื้อของเรอัลมาดริดครับผม
That's a top-class finish.
แล้วมีเปลี่ยนตัวเลยครับถอด อาซูฟาติออกครับแล้วส่งเฟอร์นันตอเรสลงมาแล้วครับ สำหรับบาร์เซโลนา แล้วนี่ฮะถอดผู้ทำแฮตทริกออกครับส่งเจ้าหนูนรกปัปป้าลงมาครับ แล้วลูกนี้เล่นสั้นหรือเปล่า เล่นสั้นมาที่เดยองยก
It's a short one.
มาก็ติดอยู่ที่สโตนแล้วโขกลูกนี้โอ้โหเฟอร์นันตอเรสครับลงมา
Electing to cross into the centre. And he's headed it in!
สัมผัสบอลครั้งแรกก็เป็นประตูให้ บาร์เซโลนาไล่มาแล้วครับโอ้โหแล้ว มันลงมาแล้วสัมผัสแรกครับของเฟอร์นันตอเรสครับแล้ว
Replay, and you can see why the manager is furious. It's just really poor play, offering up possession far too easily in a dangerous area.
ดูฮะ ส โตนหม่งไม่ ดีครับแล้ว
And at this level, if you keep doing that, you're going to get punished.
บอลตกไป ใส่หัวเฟอร์ นันตอเรสครับ
It's just not good enough.
โอ้ ตกใส่หัวแล้วดูดิแล้ว โอ้โหเข้าหัวแบบเต็มๆครับเรียบร้อยครับรถชนกันตรงนั้น 4-5 คนครับ คิสซินเย่ออกไปนู่นเลยครับโรเบร์สัน โดนอยู่กับกุสโต โรเบร์สันโอ้โหแล้วให้มาคิสซินเย่โอ้โหสโตนยังดักไม่ได้แต่ยังได้อยู่ที่เลวานดอฟสกี้โอ้โหแล้ว โอ้โหเป็น เดลิกไปเข้าพวนครับลูกนี้
Proceedings.
Again, the through ball is absolutely inch perfect.
โอ้ดู ครับแล้วดูฮะเดลิกไปเข้าพวดครับโอ้โหแล้ว
And then the strike from Lewandowski is absolutely devastating.
เลวานดอฟสกี้พลิกหนีมากด ขวาลูกนี้ครับ
The keeper just couldn't react to the power of the shot.
ไล่ มา 5-3ครับ
What a goal that is.
ไปที่เวนิซุสเว
Well, if you're wondering about added time, 2 minutes it'll be.
นิซุสแตะหนีวอล เกอร์มาได้แล้วเวนิ ซุส เวนิซุสเวนิซุสเวนิซุสครึ่งหนีแล้วปั่นขวาลูกนี้โอ้โหเทอร์สเตเกนยังดักไว้ได้ครับ แล้วยังไงครับตัว2นาทีหมดแล้วครับ ยังไงโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับ Real Madrid ครับเกมสุดมันครับแมตช์นี้เปิดซานติโกเบอร์นาบิวเอาชนะทางด้านของบาร์เซโลนาไปได้5-3ครับแล้วนี่ครับนิโคลัสแจ็กสันวันนี้ใช้โอกาสไม่เปลืองจริงๆครับ ยิง 3 ครั้งเป็น 3 ประตูครับโอ้โหถือว่าเป็นเพชฌฆาตของจริงครับสำหรับนิโคลัสแจ็กสันครับ และนี่ฮะแฮตทริกแรกของนิโคลัสแจ็กสันกับทางด้านของ Real Madrid นะครับผม เอ้าแล้วเกมต่อไปเราก็ยังได้เตะโคปาดีเอสปาน่าต่อนะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายต่อเลยนะครับสำหรับตอนแรกผมคิดว่าจะไปเตะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับนี่ฮะแล้วเขาให้เตะต่อเลยนะครับสำหรับรอบ 16 ทีมครับตอนแรกที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปคือเตะกับบาร์ซ่าปุ๊บใช่ไหมแล้วผมก็จะปิดตลาดนักเตะปิดตลาดนักเตะแล้วก็จะไปเตะอีกทีกับสเปอร์เลยนะครับเอาละครับเกมนี้เราจะออกไปเยือนทางด้านของเกตาเฟ่นะที่โคลิเซียมนะครับโคลิเซียมออฟุนโซเปเรสนะครับผมโอ้ชื่ออ่านโคตรยากครับส่วนแมตช์นี้เดี๋ยวเราก็ไปลุยกับทางด้านของเกตาเฟ่กันเลยนะครับผม let's go
Well, this is the kind of match every football fan looks forward to.
เอาละ ครับแล้วก็ เตะบอลถ้วยกัน ต่อเลยแล้วกันครับสำหรับ
A lot on the line
โคปาเอสปาน่านะครับ
and the likelihood of a tension-packed occasion.
ก็วัน นี้ออกมาเยือนทางด้านของ
We have all the action for you live on EA TV.
เกตาเฟ่ครับวันนี้มาดูเอเก้ได้ลงสนามครับแล้วก็มีคามาวินก้าครับวันนี้ได้สตาร์ทเป็นตัวจริงในยุคของนาเทิร์ดด้วยนะครับเป็นแมตช์แรกนะครับที่ได้สตาร์ทตัวจริงครับ เอาละครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้า สู่สนาม
A big night for football, it most certainly is.
โคลิเซียมอลฟอนโซเปเรสของเกตาเฟ่นะครับวันนี้เป็นฟุตบอลถ้วย
We're at the Coliseum Alfonso Perez. I'm Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and alongside me at the microphone.
โคปาเอสปา นา ของสเปนครับ
And maybe even a massive surprise.
เอาละครับก็วันนี้สำหรับลูกทีมของนาเทิร์ดก็มีปรับเปลี่ยน หลายตำแหน่งพอสมควรครับ
The initial 11 then for his.
The wing-backs will have license to get forward at every opportunity.
เอาละครับเกมการแข่งขัน ครึ่งเวลา
And also watch out for one of the central midfield players going to join the club too.
แรกเริ่มขึ้นครับ บอลอยู่ที่ คาร์เวอร์เลวินเกตาเฟ่จะบุกจากซ้ายไปขวาครับ แจ็คสัน ตัดหลังมาแจ็คสันโอ้โหแจ็คสันลูกนี้แจ็คสัน
This is looking threatening. A glorious chance. Oh, that's textbook goalkeeping.
โอ้โหเป็นโซเลียครับโอ้ยเป็นซอเลียครับ เซฟไว้ได้ครับลูกนี้ต่อมาสวยครับลูกนี้ แล้วแทงมาคาเวิร์ดเลวินหลุดขึ้นมาคาเวิร์ดเลวินยิงโอ้โหลูนินยังปัดไว้ได้ครับ แล้วยกเตะมุมเข้ามาลูกนี้มาดุยเกมงไว้ได้แล้วยังไม่พ้นขีดอันตรายโอ้โหแล้วแทงมาลูกนี้สวยเลยครับโอ้เตะ คาบาโคครับยิงออกไปเองครับ โอ้ดูฮะยิงแล้วโอ้โหเฉียวเสาออกไปครับ ต่อมาที่วอลเวเดลูกนี้ วอลเวเดเห็นมาดูเกทางกาบขวาแล้วเห็นแจ็คสันไหมแจ็คสันเข้าในแล้วแจ็คสันดีดเลยโอ้โห เกม counter attack ครับ โอ้โหดูฮะ สวนกลับขึ้นมาแล้วมาดูเกมลูกนี้แล้วแจ็คสันสัญชาตญาณกองหน้าอยู่แล้วครับลูกนี้ก็ ยิงตามน้ำเข้าไปครับซอเลียลูกนี้ก็หมดสิทธิ์รับครับก็เรียบร้อยครับ1-0ครับออกมาโอ้โหลูกนี้สวยเลยครับเซเควเน่ ยกมาลูกนี้เอาแล้วเตโอวิ่งเลยแล้วยังไงยกมายิงเข้าเลยวินโอ้เข้ามือของลูนินครับ
Win it back.
โยกขึ้นมาให้กะ
I expect more of the same. I think it's been a really good performance from them so far.
วอลเวเดสวย ครับลูกนี้วอลเวเดเห็นเวนิซุส ตัดเข้าในลูกนี้แล้วโอ้โห เรียบร้อยครับเวนิซิอุส โอ้โหมันคล่องจัดครับไอเด็กคนนี้ โอ้ดูครับดูวอลเวเดให้มาแล้วเวนิซุส ล็อกหลังเสียอีกแล้วครับโอ้แล้วยิงชนเสา เข้าไปเลยครับสำหรับเวนิซีอู2-0ไปแล้วครับ ยังได้อยู่ที่เวนิซุส เวนิซุส เวนิซุสยิงโอ้โหซอเลียปัดไว้ได้ครับ กุโซให้มาที่เวลเด คามาวินกา คามาวินกาต่อมาที่วอลเวเดวอลเวเดต่อมาที่เบอร์ลิงแฮม โอ้โหกัปตันทีมคนนี้มันยิงสวยจัดๆครับลูกนี้ โอ้ดูฮะแล้วดูคามาวินกาให้มาบอลเวเดต่อมาแล้วเบอร์ลิงแฮมกดเลยครับลูกนี้แล้ว โอ้โหบอลมันติดไซก้อยนิดๆครับพุ่งเข้าสามเหลี่ยมเสาสองไปครับ อารัมบาลีให้มาที่มิลลาโอ้โหโดน ลวงไปแล้วคาเวิร์ดเลวินโอ้โหยังไม่ได้ประตูตีไข่แตกครับมาแล้วเวนิซุสหนีมาแล้วเวนิซุสยังได้อยู่เวนิซุสต่อมาที่วอลเวเดวอลเวเด โอ้โหโซเลียปัดไม่ได้ครับลูกนี้ เบอร์ริ่งแฮมออกมาที่กุโซ กุโซตบกลับไปเบอร์ริ่งแฮม เบอร์ริ่งแฮมยกมาที่วอลเวเด โอ้โหปัดได้เฉย แล้วมัดลีกครับถอดเวนิซุสออกไปพักครับถอด4ตำแหน่งเลยครับสำหรับนัทเทอร์ครับให้ตัวหลักๆออกไปพักมั่งครับ ต่อมา โอ้แล้วเขาเวอร์เลวินหลุดขึ้นมา เขาเวอร์เลวิน เจอโอ้โหแล้วให้มาที่มูเนียโอ้โหกุโซ่ดักไม่ได้แล้วยังอยู่ที่เน็ตยิงโอ้โหลูนินยังเซฟไม่ได้ครับลูกนี้ แล้วลูนินจะเก็บ clean sheet ได้หรือเปล่าครับสำหรับแมตช์นี้แล้วยกมาลูดิเกอร์โคกแล้วโคมามันอยู่ที่บอลเวเด้ โอเคครับแล้วก็เรียบร้อยครับจบการแข่งขันครับโคปาดีเอสปันนารอบ 16 ทีมสุดท้ายครับ Real Madrid ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับเอาชนะทางด้านของเกตาเฟ่ไปได้3-0ครับแล้วก็ลูนินก็สามารถเก็บ clean sheet ให้กับทีมได้ครับ
Of this game.
เอาละครับสำหรับทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายก็จะมีทั้งนั้นแอตเลติโกมาดริดครับเซลตาวิโกครับ Real Madrid แล้วก็วิยาริวนะครับส่วนอีก 8 ทีมก็ต้องรอเตะนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนครับสำหรับโคปาดีเอสปานาของสเปนนะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับใน EP หน้านะครับเราก็จะได้เตะโคปาเอสปานาต่อเลยนะครับที่แล้วเป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับที่จะได้เจอกับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับเจอแอตมาดริดมา 3 แมตช์แล้วครับสำหรับฤดูกาลนี้นะ <laughs> คือดาร์บี้แมตช์เมืองมาดริดมารอบนี้คือรอบที่ 3 แล้วนะครับแล้วก็สำหรับ EP หน้าครับแน่นอนครับเราจะมาเตะฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกกันแน่นอนครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเยอะๆนะครับแล้วก็ ขอบพระคุณ 300 Subscriber นะครับที่เข้ามาติดตามผมรู้สึกมีกำลังใจมากๆครับเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับรับรองว่าสนุกมันแน่นอนครับสำหรับ EP นี้ก็บ๊ายบาย